สิบกว่าปีที่ผ่านมาไม่ว่าเงื่อนไขทางการเมืองหรือเงื่อนไขบริบทใดของประเทศไทยเป็นอย่างไรก็ตามแต่ทุกวันจะมีพี่น้องจากจังหวัดชายแดนใต้ถูกทำร้ายและล่าสุดคลิปที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้คือวินาทีสังหารที่คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปสังหารผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีนี่คือภาพนี้นะครับอาจจะเป็นภาพที่สะเทือนใจหน่อยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์แซงขึ้นไปแล้วปลิดชีพผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
คนร้ายสองคนเร่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปประกบรถกระบะมาสด้าที่เป็นของผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวนอนนี่แหละครับที่ปานาเระสบโอกาสก็เอาปืนมายิง
ค่ะ
จนผู้ใหญ่บ้านเสียหลักพุ่งชนร้านค้าข้างทางผู้ใหญ่บ้านก็เสียชีวิตภรรยาที่นั่งมาด้วยถูกกระสุนปืนเข้าที่แผ่นหลังได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่เป็นเหตุเกิดที่เกิดขึ้นช่วงเช้าอีกครั้งหนึ่งที่เสียงปืนดังขึ้นในจังหวัดชายแดนใต้แล้วผู้เสียชีวิตเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะซึ่งทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านนะคะก็กำลังขับรถอยู่ในพื้นที่ตำบลตันหยงจึงงาอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีค่ะคือกำลังจะพาภรรยาซึ่งป่วยด้วยนะคุณมนชัยจะไปไตที่โรงพยาบาลยะหริ่งค่ะคนร้ายก็ใช้อาวุธ
ครับ
สั้นขนาด เก้า มอมอนะคะก่อเหตุยิงกระหน่ำใส่รถกระบะคันนี้ก็เนี่ยแหละค่ะสภาพหลังจากที่รถเนี่ยเสียหลักพุ่งชนกับร้านค้าสภาพกระจกก็แตกละเอียดนะคะ
ครับ
หลังจากเกิดเหตุคนร้ายก็ยังเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์ค่ะลัดเลาะไปตามเส้นทางในพื้นที่ดูเหมือนว่าจะชำนาญเส้นทางด้วยน่าจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่าเคยก่อเหตุมาก่อนหรือเปล่านะคะก่อนจะหนีหายไปเบื้องต้นตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุการสังหารนะคะแต่ว่าให้น้ำหนักไปที่ความขัดแย้งส่วนตัวแล้วก็เรื่องการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ
ฮะ อืม ครับ ฮะ นอกจากนี้ช่วงเช้าวันนี้คุณสุชาดาคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้ปืนพก เก้า มม ยิงอาสารักษาดินแดนหรือว่าอสประจำอำเภอเมืองปัตตานีก็คือคุณทวัฒน์พงษ์สุวรรณและคุณพิมลชัยคงที่เป็นจังหวัดแพร่คนจังหวัดแพร่นะครับเสียชีวิตทั้งคู่ในตำบลดองตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกที่ปัตตานีซึ่งตัวคุณทวัฒน์ขี่รถมอเตอร์ไซค์พาคุณพาพิมลไปรับลูกของคุณพาพิมลที่ฝากเลี้ยงเอาไว้แล้วก็ถูกยิงแบบนี้นะครับเบื้องต้นตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุการลอบยิงแต่ก็ให้น้ำหนักไปที่การก่อความไม่สงบเช่นเดียวกันนะครับ